โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า
ในชีวิตประจำวันของเราต้องฟังเรื่องต่างๆตลอดเวลาต้องฟังต้องสื่อสารกับผู้คนมากมายเราต้องมีมารยาทในการฟัง 1. ฟังด้วยความสงบ 2. ฟังด้วยความตั้งใจ 3. ปรบมือเมื่อชอบใจ 4. มองหน้าผู้พูด 5. ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่นเวลาพูดอยู่ 6. ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ 7. ไม่แสดงกิริยา ที่ไม่เหมาะสม 8. เมื่อมีข้อสงสัยควรถามเมื่อผู้พูดให้ถาม ไม่ควรพูดแทรกตอนพูดอยู่ 9. ไม่ลุกขึ้นเดินเข้าเดินออกในขณะที่ผู้พูดพูดอยู่ มารยาทในการฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เพราะจะทำให้ผู้ฟัง มีมารยาทในสังคม แล้วยังทำให้การสื่อสารเข้าใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ในหน่วยหนูน้อยน่ารักไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูกบจะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับมารยาทในการฟังค่ะเด็กๆ การฟังคืออะไรคะเด็กๆ เราใช้อะไรในการฟังคะ คุณครูกบเคยสอนเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไปแล้ว เราใช้อะไรในการฟังคะเด็กๆ ใช้หูถูกต้องเลยค่ะ การฟังก็คือการที่เราใช้หูในการฟังเสียงต่างๆ รอบๆตัวเรานะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูกบจะมาบอกเด็กๆเกี่ยวกับการฟังที่ดีค่ะ 1. การฟังที่ดีคือเด็กๆจะต้องตั้งใจฟังค่ะ เมื่อมีผู้พูดก็จะต้องมีผู้ฟัง เมื่อคุณครูพูด เด็กๆก็จะต้องฟัง เมื่อพ่อแม่ของเด็กๆพูด เด็กๆก็จะต้องเป็นผู้ฟังนะคะ ข้อ 2 ค่ะเด็กๆ เมื่อมีผู้พูด และมีผู้ฟังแล้ว เมื่อผู้พูดพูดให้เด็กๆสบตาผู้พูดค่ะ เมื่อเวลาคุณครูพูด น้องก็จะต้องสบตาคุณครู เมื่อเวลาคุณน้องพูด คุณครูก็จะต้องสบตาน้อง เพื่อที่จะให้ผู้พูดรู้ว่าเรากำลังตั้งใจฟังเขานะคะ ข้อ 3 ค่ะ เมื่อเด็กๆมีความสงสัยก็จะต้องถามผู้พูด แต่เมื่อผู้พูดกำลังพูดอยู่ เด็กๆไม่ควรที่จะถามในขณะที่ผู้พูดกำลังพูด เด็กๆควรจะถามเมื่อผู้พูดพูดจบแล้ว หรือผู้พูดถามมาว่าเรามีข้อสงสัยอะไรบ้าง แล้วให้เด็กๆยกมือ แล้วถามไปนะคะ ข้อ 4 ค่ะ เด็กๆไม่ควรพูดแทรกในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู คุณพ่อ คุณแม่ หรือเพื่อนๆ หรือจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเด็กๆนะคะ ข้อ 5 ค่ะ ไม่ควรส่งเสียงรบกวนผู้พูด เพราะในขณะที่น้องกำลังนั่งฟังผู้พูดพูดอยู่ อาจจะมีคนอื่นที่ฟังร่วมกับน้อง ถ้าน้องพูดขึ้นมาเสียงดัง ก็จะทำให้ผู้ที่ฟังร่วมกับน้อง ฟังที่ผู้พูดพูดไม่เข้าใจนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาสรุปเกี่ยวกับมารยาทในการฟังกันนะคะ 1. ฟังอย่างตั้งใจ 2. สบตาผู้พูด 3. เมื่อมีข้อสงสัยให้ถาม แต่ถามในขณะที่ผู้พูดพูดเสร็จแล้วนะคะ 4. ไม่พูดแทรกขณะที่มีผู้พูดพูดอยู่ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ไม่ส่งเสียงรบกวนขณะผู้พูดพูดอยู่นะคะ คุณครูกบเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าเด็กๆอนุบาล1/2ของคุณครูเป็นเด็กที่น่ารัก และปฏิบัติได้ตามที่คุณครูบอกทุกข้อแน่ๆเลยค่ะ เพราะเด็กๆของคุณครูเป็นเด็กๆที่น่ารักนะคะ ช่วงนี้นะคะเด็กๆยังอยู่บ้าน อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เมื่อจะออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสและอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รอบๆตัวเราอันตรายหมดเลยค่ะเด็กๆ และอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูจะฝากไว้นะคะ เป็นเด็กเก่งเด็กดีค่ะ เด็กดีอย่าลืมที่คุณครูบอกทุกครั้งเลย ใช่แล้วค่ะ ช่วยงานบ้านของพ่อแม่ ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ มีน้ำใจไม่รังแกผู้อื่นนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ